สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอรีวิวนะคะเจ้ามาส์กนะคะจากแบรนด์พิณนารา ก็คือตัว Jasmine Light Facial Mask นะคะ ตัวดังใน Twitter เลยนะคะ เบื้องต้นก็คือลองไปแล้ว 5 วันนะคะ เพราะว่าของเขาอะค่ะ 1 ซองใหญ่จะมี 5 แผ่นเล็กนะคะ สามารถมาร์กต่อเนื่องได้ แล้วก็ในเรื่องของความนุ่มชุ่มชื่นผิวขาวกระจ่างใสเนี่ย คือหมดห่วงได้เลย เพราะว่าเขาเคลมว่าใน 1 แผ่นนะคะ เทียบเท่าการทาเซรั่ม 7 วันกันเลยทีเดียวเนาะ หลังล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแผ่นเล็กเนาะฉีกนะคะ
แล้วก็เขาจะขึ้นมาเป็นสองแผ่นนะคะ ตัวของเซรั่มนะคะ หรือว่าตัวบำรุงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเยิ้มๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่หวงอัดแน่นให้จริงๆเนาะ แล้วก็เราเอากระดาษทิ้งไปนะคะ เราเอาตัวแผ่นมาตรงนี้เนาะ
นี่นะคะก็จะรีดเนาะแล้วก็ให้มันลงจมูกลงตานะคะ แล้วก็สำหรับตอนนี้ค่ะ ต้องแจ้งเลยว่าตัวแทนหลายๆเจ้าเนาะของหมดนะคะ เพราะว่าตามหากันมากพอทันทีที่รีวิวใน Twitter นะคะ ดังของก็ค่อนข้างหายากมากทุกที ตอนนี้เราก็พยายามที่จะสั่งหากักตุนสินค้าแล้วเนาะ